ครับท่านผู้ชมครับจากงานมหากฐินของวัดหนองก๋ายจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราจะได้เห็นภาพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาทั่วประเทศเป็นพลังมหาศรัทธาที่ยิ่งยิ่งใหญ่มากวันนี้นะครับเราได้ทอดถวายกฐินไปเรียบร้อยแล้วรวมทั้งได้ถวายองค์พระสีวลีไปทั้ง ยี่สิบเอ็ด วัดทั่วประเทศไทยเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะครับกับคณะศรัทธากับท่านประธานโครงการแล้วก็กลุ่มศิลปินดาราสายบุญที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้ครับเอาเป็นว่าเริ่มจากพี่เอพศินก่อนเลยก็แล้วกันนะครับพี่เอจ๋า
จากผมก็เลยเหรอครับตามอายุใช่ไหมฮะ
ตามอายุนะ
นี่อาวุโสน้อยสุดนะครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับพี่เอครับ
ขออภัยครับ ก็เป็นเป็นเรื่องอัศจรรย์นะครับ ที่ เมื่อวานนี้ดูพยากรณ์อากาศกับพี่ป๊อปเพราะถ้าฝนตกเนี่ยทุกอย่างจะลำบากมาก แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่ฝนจะไม่ตก เพราะว่า ตอนช่วงเช้า ถึงประมาณสิบโมงเนี่ยยังไงก็ต้องตกอย่างแน่นอน แต่ปรากฏว่า ไม่ตกเลย แล้วก็อากาศ
พี่เอมันมันมีพายุเข้าด้วยเนาะ
ใช่ฮะ อากาศเย็นสบายแล้วก็ไม่มีฝนเลยนะครับ จนพออัญเชิญพระสีวลีทั้ง ยี่สิบเอ็ด องค์ขึ้น ขึ้นรถเรียบร้อย จนองค์สุดท้ายฟ้าเปิด ซึ่งเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มาก แล้ววันนี้ไม่มีอุปสรรคเลยครับ ทุกคนรู้สึก อิ่มใจนะฮะ แล้วก็เป็นเป็นครั้งแรกที่ผมเห็น สาธุชนนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรฮะ ญาติธรรม
ญาติธรรม
นั่งกันอยู่แบบตั้งแต่เช้าจนถึงตอน เมื่อสักครู่เนี้ยฮะ เต็มมาที่หมดเลยเหมือนบรรยากาศเหมือนตอนเช้าไปเลย ทุกคนมีมี มีใจหนึ่งเดียวนะครับ เรียกว่าเป็นกฐินสามัคคีจริงๆ แล้วก็ช่วยกันทุกอย่างเลยครับ ครับ
ครับผมพี่เออยู่กับเราตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงตอนนี้แล้วฮะวินาทีสุดท้ายนะครับต้องอนุโมทนาบุญกับพี่เอด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณมากนี่คือดาราสายบุญตัวจริงครับท่านผู้ชมครับไปทางนู้นนิดหนึ่งก่อนเนาะผมม่อนจ๋าครับฟ้อนเหนื่อยไหมคะ
โอ้สาธุครับเป็นเกียรติมากๆครับ
วันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสมาที่หนองก๋าย ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ที่ได้มาร่วมบุญมหาบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่นี้ แล้วก็ดีใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือได้ทำผลงานภาพยนตร์นะคะ ถวายพระสีวลี ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญว่าในครั้งหนึ่งในชีวิตได้ได้ร่วมทำอะไรดีๆให้กับพระพุทธศาสนาค่ะ
ครับอย่างที่บอกว่าเราเป็นศิลปินดาราสายบุญเพราะฉะนั้นเรามาเอาบุญนะครับ เรื่องการเป็นดารงดาราเนี่ยเราไม่ได้ยึดติดนะฮะเพราะเราเรามาเอาบุญแล้วก็อยากที่จะมีส่วนร่วมกับพี่น้องญาติธรรม โดยเฉพาะคำว่าบวรนะครับนะถ้าอาจารย์ป๊อปบอกนะฮะเรื่องบวรนะครับ บ้านวัดและโรงเรียนครบเลยครับ บ้านคือเรามีพี่น้องชุมชนแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านแต่ละอำเภอนะครับ ได้มาร่วมร่วมออกโรงทานกันนะครับ มาร่วมแสดงออกถึงความรักใคร่สามัคคี มาแข่งมาเรียกมามา มาลำเขาเรียกมาลำวงมาลำงดงามแต่ละหมู่บ้านลำถวายเป็นพุทธบูชานะครับ วัดอย่างที่บอกครับวัดหนองก๋ายเป็นศูนย์รวมศูนย์รวมแห่งความศรัทธา ซึ่งคนต่างก็มาทำบุญกันโดยเฉพาะองค์พระสีวลีนะครับ แล้วก็อะไรฮะตัวสุดท้ายเลยครับ โรงเรียนครับมันมีน้องๆจากโรงเรียนต่างๆครับมาสวดมนต์นะครับตรงนี้
ครับ มามาสวดมนต์ นะครับมาเล่นกองสะบัดชัยนะครับ
ครับนี่แหละฮะสืบคำว่าบวรได้อย่างครบถ้วนครับ
ครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับรู้สึกดีใจนะครับที่มาครั้งแรกเนาะที่วัดหนองก๋ายเห็นพี่น้องชาววัดหนองก๋ายเนี่ยให้ความร่วมมือแล้วก็จนวินาทีสุดท้ายเลยครับ
ครับครับผม
อ่าก็คือได้ทั้งบุญได้ทั้งความสนุกสนานครับ
ครับผมโอเคนะครับนี่คือศิลปินดาราสายบุญของเรา
ขอบคุณทางพี่ๆสายบุญนะครับ ดาราสายบุญทุกท่านนะครับ แล้วก็ทั้งทีมงานด้วยนะครับ รวมไปถึงพ่อแม่ผู้ผู้ปกครองเอ่อทุกคนนะครับญาติธรรมที่มางานบุญวันนี้นะครับ แล้วก็ทีมงานทุกทุกคนทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะฝ่ายปกครองฝ่ายท้องถิ่นอะไรก็มาช่วยกันหมดนะฮะทั้งแม่บ้านพ่อบ้านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านหวังว่าคงจะมีโอกาสต่อไปนะครับ ที่เราได้เจอกันอีกนะฮะเขาเรียกว่าบุญนะครับ
สาธุ
ที่เราพากันมาเจอกันนะครับเราอยู่คนละทิศละทางนะครับแต่เราสามารถมาเจอกันได้นะครับ
สาธุ ครับผม
ก็คือบุญนะครับที่เราสามารถที่มาเจอกัน
บุญสัมพันธ์
ครับ ผมบุญสัมพันธ์นะฮะครับ
ครับถามจริงๆฮะท่านท่านประทับใจไหม
โอ้โห สุดยอดเลยครับขนลุกเลยครับ
ขนลุกเลยใช่ไหมฮะ
ขนลุกเลยฮะ
ท่านพ่อหลวงประทับใจกับกลุ่มศิลปินดาราสายบุญนะครับอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับหลังไมค์คะ
แบบ ครับผมครับ ฮะใช่ครับ
พูดถึงนี่เรื่องของโรงเรียนไง
ยังไงฮะ
พ่อหลวงเป็นเป็นอะไรกับทีมฟุตบอลของเรา
หนองก๋ายยูไนเต็ดนี่เป็นอะไรครับเป็นอะไรฮะ
เอ่อก็ก็ตอนแรกๆนะครับก็คือช่วยกันกับทั้งทางโค้ชบิ๊กนะครับโค้ชจิตอาสานะครับช่วยกันเด็กๆอ่าไม่มีโอกาสที่จะไปที่จะไปเรียน academy แพงๆในเมือง
อือฮึ
นะครับแล้วก็พยายามส่งเสริมเด็ก เป็นสะพานเชื่อมให้เด็กได้มีโอกาสต่อยอดนะครับ เราทำกันจิตอาสาจริงๆนะครับไม่ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่เก็บเด็กไม่อะไรสักอย่าง
อือฮึ
เราจะสอนเด็กฟรีทุกอย่างนะครับ
โอ้ ครับแล้วก็ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือทางทาง เจ้าวาดวัดหนองก๋ายก็ช่วยด้วยนะครับ
อือฮึ ครับผม
ส่วนส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าท่านก็ดูแลเด็กๆเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินอะไรนะครับ
คือคือผมเห็น
ก็ก็เป็นผลบุญอย่างหนึ่ง
ผมเห็นวิสัยทัศน์ของหลวงพ่อเจ้าวาดแล้วไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
นะครับแล้ว หนองก๋ายยูไนเต็ดเนี่ยมีทั้งผู้หญิงผู้ชายด้วยนะมีมีทั้งสองทีมด้วยนะ
ใช่ครับ มีทั้งหญิงทั้งชายครับ
มีสี่
ครับ
เมื่อ
สี่ยูครับผมสี่สี่ชุดครับผม
สี่ยู จัดเลย
ครับมียูสี่ถึงเจ็ดขวบนะครับ สี่ถึงเจ็ดขวบแล้วก็มียูสิบสิบถึงสิบสี่
ครับผม
แล้วก็มียูผู้หญิงหนึ่งชุดครับผู้หญิงจะรวมอายุแล้วก็มีชุดใหญ่ยูสิบแปดครับ
เป็นยังไงบ้างครับมีเด็กของเราไปยังไงบ้างแล้วฮะ
ตอนนี้รู้สึกว่า ฟุตซอลหญิงนวมินทร์นะครับหนึ่งแล้วก็มีที่ทางวัดสุทธิวนารามติดต่อมาอีกสี่ตัว
โอ้ ไม่ธรรมดาเลย
ตอนนี้ เราก็ส่งเสริมให้
ฝึกกันแค่สิบนาทีเองเห็นไหมฮะ
ส่งเสริมวัฒนธรรม อยากให้เด็กเข้าวัดด้วยครับผม
ครับ
เราไม่เพื่อไม่ลืมวัฒนธรรมประเพณีของ ของพื้นบ้านเราเนาะ
สาธุครับพี่บิ๊กครับสาธุมากนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับของเจ้าภาพวัดหนองก๋ายนะครับขาดไม่ได้ครับท่านเนี้ยนะครับภาพสวยๆที่เราเห็นทั้งหมดนะครับพลังศรัทธาจากทั่วประเทศที่มาในวันนี้มาจากท่านนี้ครับประธานโครงการสร้างพระสีวลีเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าองค์ทั่วไทยท่านอาจารย์ป๊อบโชตนพร
ครับผม
เป็นไงบ้างครับท่านครับ เหนื่อยไหมฮะอันดับแรกก่อน
ก็ ก็อันดับแรกดูเสียงครับดูดูเสียงครับ
ดูเสียงดูเสียง
อันดับแรกเลยนะครับ ต้องกล่าวคำว่ากราบสักการะครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ผู้นำนะครับ พร้อมทั้งคณะญาติธรรมกัลยาณมิตร ผมก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ด้วยใจอันบริสุทธิ์จริง เพราะว่าตลอดระยะเวลาเส้นทางสายบุญเนี่ยมันต้องมีอุปสรรคเนาะทุกอย่างนะฮะเราได้เดินทางมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยบทพิสูจน์อย่างหนึ่งคือว่ามันเนื้อนาบุญจริง เราได้รับความรักความสามัคคี จุดพ้อยสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยคือความรักนะครับ ความเมตตาแล้วก็ความสามัคคีสายสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่นะผมเดินทางมาวัดหนองก๋ายเนี้ยประมาณรู้สึกจะสามสี่ปีแล้ว ได้เห็นความเปลี่ยนแปลง แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ครอบครัวชาวบ้านชุมชน ให้ความรักความสามัคคีมากเลย ผมอยากจะเห็นต้นแบบแบบอย่าง อย่างนี้อีกมากๆเลยนะครับ ทั่วประเทศเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นตรงนี้ที่หนองก๋าย แต่เขาจะเอาหนองก๋ายเป็นต้นแบบของประเทศไทยครับผมครับ
โอ
โอ้โหหน้องไก่โมเดลเลยนะ
สาธุนะครับสาธุเป็นหนองไก่โมเดลขอบคุณนะครับท่านประธานนะครับโครงการในการจัดสร้างนอกจากจัดสร้างพระศรีวลีแล้วยังสร้างภาพยนตร์พระศรีวลีด้วย
ครับผมครับ ก็ ครับผมครับ ส่วนเรื่องภาพยนตร์นั้นก็ต้องขอบคุณนะครับ ทีมงานน้องโฟมอน พี่ปอน พี่เอนะครับ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเลย ที่ให้การสนับสนุน
ครับผม
นะครับ ได้ดีเลย แล้วก็เราจะนำภาพยนตร์เรื่องนี้ไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ดีที่สุด แล้วก็ให้เขาเข้าถึงหัวใจของพระพุทธศาสนา
ครับ
คือการทำดีละชั่ว แล้วก็ลดละชั่วทำดีอย่างเดียวนะครับ มันก็จะเป็นผลที่จะทำให้เราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองในบั้นปลายชีวิตณเบื้องนี้และเบื้องหน้าครับผม
ครับผมท่านประธานครับอยากให้ฝากกองทุนนะครับของโครงการสักหน่อยหนึ่งครับคือเห็นภาพจากการอัญเชิญพระศรีวลีไปตามวัดต่างๆแล้วอยากสร้างบ้างอยากถวายบ้างนะครับต้องทำยังไงฮะ
ครับ ครับ ฮะ ครับ ตอนนี้การเดินทางเรามาถึงประมาณห้าร้อยองค์แล้วนะนะห้าร้อยองค์นะเหลือใกล้จบโครงการแล้วอีกประมาณสองร้อยกว่าองค์เท่านั้นเองอ่านะครับเราก็เลยคิดว่าโครงการเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีคณะศรัทธาญาติโยมนะครับ
สองร้อยแปดสิบเก้าองค์ครับ
ครับ
ที่ร่วมเป็นประธานต้นบุญไม่ว่าจะเป็นกองทุนถวายหนึ่งองค์ต่อหนึ่งวัด
ครับผม ครับผม
นะครับ สามหมื่นบาทนะครับเราเกิดเรากล่าวไปเลยดีกว่าครับเพราะ
ครับได้ฮะได้ฮะ
สามหมื่นบาทเป็นแค่ค่าองค์พระอย่างเดียว
ครับผม
เราไม่ได้มีรายได้จากการนำรายได้จากพระแล้วไปหาแสวงหาผลประโยชน์นะครับอย่างที่ท่านเห็นก็จะทราบดีว่ามันเป็นเนื้อนาบุญมาตลอดมานะครับแล้วก็สมมุติว่าไม่มีเป็นก้อนเราก็สามารถขอมาได้
ครับ ครับผม อือฮึ
ทางโครงการแล้วก็ขอมาทางวัดหนองก๋ายของเราอย่างนี้ได้เพราะวัดแห่งนี้เนี่ยถวายไปกว่าเกือบร้อยสองร้อยองค์แล้วนะ
ครับผมครับผม โอ้นะครับเฉพาะวันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดองค์ไป
เออ ใช่ครับผมครับ
ครับโอ้สาธุ
สาธุมากๆเลยนะครับแล้วก็ส่วนต่างๆเรื่องกองทุนเนี่ยก็เป็นกองทุนมอบทุนการศึกษาเนาะให้เด็กเยาวชนอันนี้จะสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นรากเหง้าแก่นรากของคนเลย
ครับ
ครับ
ที่จะทำให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยมีปลูกฝังคุณงามความดีแล้วก็เป็นคนดีกับสังคม
ครับผม
ถ้าเราจะเอาแต่ผู้ใหญ่อย่างเดียวผู้ใหญ่เนี่ยเกิดความโลภความหลงเขามีสติปัญญาแต่ถ้าใช้ในทางที่ผิดแต่ถ้าเราย้อนกลับไปหาเด็กที่เขามีปณิธานแล้วปลูกรากเหง้าที่ดีไว้เขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่
ครับผม
วันข้างหน้าที่ สร้างคุณประโยชน์นำประโยชน์สู่การพัฒนาสืบๆไปครับ
ครับผมเอาเป็นว่าท่านผู้ชมครับ
ครับผม
บุญนำมาซึ่งความสุขครับใครก็อยากได้บุญ ถ้าอยากได้บุญครับก็ติดตามนะครับเพจของวัดหนองก๋าย ท่านจะเห็นกิจกรรมของวัดหนองก๋าย แล้วก็การสร้างพระสีวลีทั่วประเทศด้วยนะครับครั้งหน้านะครับปีหน้านะครับมหากฐินเราจะมาเจอกันอีกที่นี่ครับ วัดหนองก๋ายอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับเอาเป็นว่าเจอกันนะครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ศิลปินดาราสายบุญ แล้วก็ที่สำคัญเจ้าภาพนะครับ พ่อหลวงของเราด้วยขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับ วัดหนองก๋ายแม่แตงเชียงใหม่ สาธุ